รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการเสนอ
เสนอ
ยังทำดีตามพ่อสอน คัดหนึ่งเทคหนึ่ง กล้องพร้อม
ปิด
พี่โนนี่ขามองกล้องนี้เป็นหลักนะคะ ทุกคนพร้อมนะ ห้า สี่ สาม สอง action
ยังทำดีตามพ่อสอน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อกับพลอยสวยพี่เหม่งใจกันถึงเรื่องหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้านั้นมีด้วยกันหลายข้อครับ และข้อที่ผมประทับใจก็คือ ข้อที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านั้น สอนว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม เราต้องเข้าใจภูมิสังคมครับ
อืม แล้วภูมิสังคมคืออะไรเหรอคะพี่เหม่งจ๋าย
ใจเย็นครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ
พลอยใส่ว่า ถ้าเราไปดูตัวอย่างไปด้วยและประกอบไปด้วย อาจจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นก็ได้นะคะ
เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับ
งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
เย้
การที่เราไปทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้น เราต้องดูสังคมแวดล้อมหรือคนรอบข้างหรือประเพณีของที่ที่เราที่เราไปอยู่นะครับ เราต้องเข้าใจถึงใจคอของคนข้างๆรอบข้างเราครับ เราจะทำอะไรถึงได้มีอย่างมีความสุขครับ ถ้าสำหรับผมนะครับภูมิสังคมตรงนี้ผมอาจจะมองโดยภาพรวมว่าแต่ละคนมีความเชื่อทางด้านศาสนา หรือว่ามีการปฏิบัติอย่างไร และเราสามารถมาทำเกี่ยวกับงานของเราปรับใช้ให้มันดีที่สุดครับ ภูมิสังคมก็อาจจะเกี่ยวกับการทำเกษตร อย่างผมทำการเกษตรผมก็ต้องดูว่าสิ่งที่ผมจะปลูกนั้นเหมาะกับพื้นที่บริเวณนี้หรือไม่หรือว่าดินบริเวณนี้เหมาะสมหรือไม่หรือว่าอากาศหรือแดดถึงเพียงพอหรือไม่ครับ การเรียนก็ถ้าสมมติอยู่ในห้องเราก็ต้องดูเพื่อนดูเพื่อนดูคนรอบข้างครับว่าคนรอบข้างกำลังทำอะไรหรือว่ากำลังเล่นหรือว่ากำลังทำงานครับเราจะเราได้ปรับตัวให้กับคนรอบข้างได้อย่างดีครับ ครับถ้าสำหรับผมนะครับผมว่าไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานอย่างเดียวครับคือเราสามารถนำมาใช้ในการดำรงชีวิตในทุกๆด้านหรือทุกๆเรื่องครับเช่นการแบ่งเวลาการนอนการทำการบ้านการใช้ชีวิตหรือการอยู่กับสังคมรอบข้างการอยู่กับเพื่อนครับคือใช้ได้ทุกอย่างครับแค่เราว่าทำความเข้าใจกับสิ่งที่พระองค์สอนและนำมาใช้มันก็ทำให้เราอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขครับถ้าคนที่นำปรับมาใช้คือมันใช้ได้กับทุกเรื่องแหละครับสำหรับผมนะครับก็ได้มาเรียนตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากครับเพราะโรงเรียนนี้ให้อะไรผมหลายๆอย่างนะอย่างเช่นให้ผมได้กล้าแสดงออกให้ค่าให้ให้ผมในพื้นที่ที่ผมอยู่และให้ ให้โอกาสผมกลับมาเป็นสังคมอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขครับผมก็ขอให้เพื่อนๆหรือเยาวชนทุกๆคนนะครับให้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าหลักคำสอนของพระองค์ท่านนะครับนำมาใช้ในกับชีวิตประจำวันให้มากที่สุดครับเพื่อให้เราอยู่กับคนรอบข้างหรือว่าสังคมเราจะได้เจริญยิ่งขึ้นครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะพลอยสวยพี่มิงจ๋ายตัวอย่างที่เรามาเล่าให้ฟังในวันนี้
ดีมากเลยค่ะเยาวช
ในฐานะที่เราเป็นเด็ก เราก็อยากจะทำความดีเพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ พ่อสอนว่าไม่ต้องให้คนไทยรักพ่อ แต่ขอให้คนไทยรักกันค่ะ
แรงบันดาลใจในเรื่องนี้คือพระองค์ทรงมีน้ำใจค่ะ ทรงช่วยเหลือประชาชน ทรงดูแลประชาชนไม่เคยทิ้งประชาชนไปไหนค่ะ สิ่งที่หนูจะทำคือเป็นเด็กดีค่ะ และทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด
เราในฐานะเด็กและเยาวชนไทยนะคะ ก็อยากจะตอบแทนท่านนะคะ ด้วยการเป็นเด็กดี ขยันอดทนหมั่นเพียรค่ะ
หนูภูมิใจที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดคำสอนของพ่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ เพราะนอกจากจะได้รับประโยชน์กับตัวเองแล้ว ยังส่งต่อสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆ เด็กๆ และเยาวชนคนไทยอื่นๆ ได้อีกด้วยค่ะ ยังทำดีตามพ่อสอน เย้ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า บอกว่า การทำงานยากลำบากกว่าการเรียน การเรียนนั้นเรียนตามหลักสูตร หรือเรียนตามวิชาต่างๆ ที่ทางมหาวิทยาลัยจัดลำดับให้ แต่การทำงานไม่มีหลักสูตรวางไว้ จำจะต้องใช้ความริเริ่มและความคิดพิจารณาด้วยตนเอง ในอันที่จะทำสิ่งใดอย่างไรเมื่อใด หากไม่รู้จักพิจารณาให้ถูกช่องถูกโอกาส ถึงมีวิชาอยู่ ก็ไม่เป็นผลแก่งานและแก่ตัวนัก พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันพฤหัสบดีที่ สาม กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง
โอ้ยเสียงน้ำ
ไม่รู้ค่ะ แต่สามารถเรียนรู้ได้
กิโลแป๊บนึง